Neowinner สวัสดีค่ะ ดิฉันสราลินพิมลลำค่ะ อยู่ 140 หมู่ 16 ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ วันนี้ในระหว่างที่รอท่านสถิตประชุมที่สภา ดิฉันขออนุญาตนะคะ ฝากคลิปเสียงค่ะ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของดิฉันในบางช่วงบางตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเผื่อใครมีอาการอย่างดิฉันก็สามารถติดต่อได้นะคะ ก่อนที่จะมารู้จักกับบริษัทนีโอวินเนอร์ ดิฉันทำอาชีพหลากหลายค่ะ ก็ล่าสุดก็คือครอบครัว ที่บ้านติดตั้งจานดาวเทียมค่ะ รับติดตั้งจานดาวเทียมทุกบ้านทุกหลังคาก็ต้องมีต้องรู้ค่ะ ต้องติดตั้งจานดาวเทียมค่ะ เราไปติดให้รายได้เราดีมากๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ออกรถคันนี้มา ออกรถมาก็ผ่อนปีแรกก็ผ่อนได้สบายๆค่ะ รายได้ก็ คืองานคือเรา work ค่ะ แล้วทีเนี้ยพอมาปีที่สอง รายได้ก็ไม่ค่อยดีแล้ว คนติดเยอะแล้ว เราไม่รู้จะไปติดต่อให้ใคร คนที่เรารู้จักมันก็น้อยลงแล้วประมาณเนี้ย คือ พอรายได้ไม่ค่อยมีค่างวดรถเราก็ มา เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อจ่ายบ้างค่ะ พอ เป็นหนี้ยืมเขาบ่อยๆเขาก็ไม่อยากให้ยืมอะค่ะ แล้วทีเนี้ยค่างวดเราก็ต้องค้างพอคือเราเกิดปัญหาเราก็คุยกับ พี่สาว พี่สาวก็บอกว่าสนใจทำงานกับพี่ไหม เพราะว่าเขาเปิดร้านอาหารที่นั่น แล้วทีนี้เราก็เลย ตัดสินใจค่ะ ไม่รอช้าเลยค่ะ ตัดสินใจไป ฉันต้องทำยังไงบ้างเงี้ย ในก่อนที่เธอจะมา เธอต้องไปเรียนวิชาชีพอะไรสักอย่างที่มีใบประกาศ เราก็เลย search เข้าไปใน ของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุบลนะคะ ก็เลยตัดสินใจเรียน นวดแผนไทย พอเรียนได้ใบประกาศเสร็จแล้วก็ วีซ่าผ่านก็คือเราไปก็ไปทำงานที่ต่างประเทศกับพี่ พอไปอยู่กับพี่สักประมาณระยะเวลาช่วง ระยะเวลาหนึ่งค่ะ กลับ มาบ้านสามีก็ไปรับ การเงินเราก็ดีขึ้นค่ะ ค่ารถค่างวดรถก็ไม่ได้ค้างนะคะ แล้วทีเนี้ยสามีบอกเฮ้ยเธอฉันเจอของดีมาเงี้ย เอาอีกแล้วนะอย่างเงี้ยนะ ไม่เอาได้ไหมก็เลยบอกขอยกมือไหว้สวยๆค่ะอยู่บนรถคันนี้เลยค่ะ คือไม่เอาแล้วค่ะ ไม่อยากอันนี้คือ เราไม่อยากทำแต่เขาก็อยากจะทำนะคะเขาเป็นคนชอบหาอะไรเข้ามาใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาก็ทำของเขาไปแล้วทีนี้มีวันหนึ่งค่ะ เราเกิดปัญหาสุขภาพ คือมีติ่งเนื้อค่ะ ที่บริเวณหลังใบหูเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นมาเวลาเราจะรวบผมสระผมเนี่ย มือจะไปโดนเลือดจะไหลออกมา แล้วก็ เราก็ปรึกษากันนะคะเขาก็นึกว่าแบบ กลัวเป็นเนื้อร้ายนะคะ แล้วทีนี้กลัวไปผ่าตัดมันก็อยู่ใกล้ส่วนประสาทของเรามันเยอะมากค่ะแถวๆเนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาไปประชุมมานะ อีกสัก 3-4 วัน ถ้ากลับมาเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ ในระหว่างที่รอค่ะเราไม่ แต่เราไม่รอใจเราไม่อยู่เรากลัวการไปหาหมอค่ะ ก็เลย ทำสวนค่ะไปเจอมะนาวที่ปลูกไว้ค่ะ มันมีหนามเลยตัดสินใจเลยเอาหนามนะคะมาทิ่ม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 แล้วก็ลอง เพราะว่าเขาเอาไปใช้ค่ะ แผลที่แบบ เย็นๆเน่าๆอะค่ะ ก็ยังดีขึ้นโหเรามันจะ ไม่ดีเลยเหรอคะก็เลยแบบลองตัดสินใจทำวันแรกแสบมากเลยค่ะ ก็เลยแบบ วันที่2มีอาการไข้ขึ้นก็ทานยา ลดไข้ร่วมด้วยค่ะ วันที่3ก็ยังมีวันที่4อาการเริ่มดีขึ้น พอใช้ไปได้2อาทิตย์ค่ะ หลุดออกค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่ขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ พอหลังจากนั้นเฮ้ยดีอ่ะ อย่างเงี้ย ประมาณปีที่แล้วค่ะ มีการมาอีกละ มีติ่งเนื้อค่ะ เกิดที่บริเวณที่นิ้วมือค่ะ มี1 2 3 แล้วก็4จุดค่ะ เราก็เลยใช้วิธีเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะอุ้ยอ่ะสุดยอดค่ะ ใครนะคะ ขอฝากไว้นะคะ ถ้าใครมีนะคะ เป็นติ่งเนื้อออกมาอย่างดิฉันสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0805949556 นะคะ Neowinner สวัสดีค่ะ